4 จุดฉีดที่ห้ามฉีดเลยนะคะสำหรับตัว Sculptra ตัว PLLASCA นะคะ จุดที่ 1 หน้าผากจุดที่ 2 ใต้ตา จุดที่ 3 ก็คือร่องแก้ม จุดที่ 4 นะคะก็คือร่องน้ำหมากนั่นเอง 4 จุดนี้จะเป็นบริเวณที่ห้ามฉีดเลย ถ้าใครฉีดนะคะ ก็อาจจะมีผลภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ แพทย์ทั่วโลกที่เขาออกโปรโตคอลในการฉีดและเขาใช้มาอย่างยาวนานนะคะ เขาห้ามเลยว่าไม่ควรฉีด 4 จุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะถ้าเราอยากได้ Sculptra ฉีดแบบถูกต้อง ฉีดแล้วผลลัพธ์มันว้าวจริงๆ และอยู่ได้นานเนาะก็ควรจะฉีดกับแพทย์ที่ผ่านการ train มาอย่างถูกต้องตรงตามโปรโตคอลบริษัท แล้วจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ปลอดภัย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เห็นอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่ได้อย่างยาวนานถึง 2 ปีค่ะ ถ้าใครอยากฉีดกับหมอตาลนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาที่ Absolute by Dr. Tan clinic ได้เลยค่ะ